ค่ะซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะก็ทำให้หลายๆพื้นที่นะคะส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วยนะคะเช่นเดียวกันค่ะในส่วนของชาวหาดใหญ่เองนะคะก็ส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์คาร์บอมแฟลตตำรวจในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสค่ะพร้อมกับตั้งคำถามต่อผู้ก่อเหตุรุนแรงนะคะว่าทำไปทำไมค่ะจากเหตุการณ์คาร์บอมภายในบริเวณแฟลตตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสเรื่องนี้นะคะด้านประชาชนกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าตลาดกิมหยงค่ะย่านการค้าสำคัญของพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้ทราบข่าวก็มีการแสดงความคิดเห็นประณามต่อการกระทำของกลุ่มผู้ก่อความรุนแรงอย่างอุกอาจนะคะที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินของทางราชการและประชาชนค่ะรวมไปถึงสร้างความเสียหายทั้งด้านการท่องเที่ยวเศรษฐกิจชายแดนใต้นะคะที่กำลังจะเดินหน้าและดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโดยกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าบางคนนะคะบางส่วนก็เป็นคนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่เข้ามาทำงานในอำเภอหาดใหญ่บอกกับทีมข่าวว่าหลังจากที่ได้รับทราบข่าวนะคะก็เป็นห่วงลูกๆซึ่งเรียนอยู่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุมีการโทรศัพท์ถามญาติเป็นระยะระยะนะคะมองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อุกอาจเป็นอย่างมากค่ะซึ่งมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายรายทั้งนี้ก็ยังส่งผลต่อภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวเศรษฐกิจในจังหวัดนราธิวาสกำลังดีขึ้นมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียชาวต่างชาติเข้ามาจำนวนมากหลังจากนี้ก็กังวลว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวค่ะจะกลัวที่จะกลับมาเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะไม่กล้าเข้ามาในพื้นที่พร้อมกับตั้งคำถามนะคะ ว่ากลุ่มคนร้ายทำไปทำไมวิงวอนขอให้อยู่แบบสงบสุขอยู่ด้วยกันแบบพี่น้องไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนาภายใต้ความเป็นพหุวัฒนธรรมที่ดีงามก็จะต้องสอดส่องดูแลเฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุร้ายแบบนี้ขึ้นอีกค่ะ